สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หลังทนโดนด่ามาตลอด สิบ ปี แอนนี่ บรู๊คชีวิตดิ่ง ทิ้งวงการมาเลี้ยงครอบครัวพาซักผ้าด้วยมือ ชีวิตผ่านมรสุมมากมายสำหรับสาวแอนนี่ บรู๊ค พยายามทำงานทุกอย่างหาเลี้ยงลูกและครอบครัว เพราะแม่ก็มาไม่สบายลุกไปไหนไม่ได้เหมือนเดิม ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ไหนจะต้องดูแลน้องฑีฆายุลูกชายวัยเก้าขวบอีก แต่น้องฑีฆายุก็ขยันช่วยแม่เอาของไปขายที่โรงเรียนเพื่อหารายได้อีกทาง ล่าสุดคว้ารางวัลการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษยอดเยี่ยมได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มมาให้คุณแม่ภูมิใจด้วย แต่สำหรับแอนนี่แล้วต้องหาเลี้ยงครอบครัวต่อไป โดยล่าสุดเธอได้โพสต์ในอินสตาแกรมเป็นภาพถ่ายขณะที่เธอและคุณแม่กำลังขับรถ มีข้าวของเครื่องใช้อยู่บริเวณที่นั่งด้านท้าย โดยมีแคปชั่นที่เขียนและข้อความที่แอนนี่ตอบกลับจึงรู้ว่าแอนนี่ย้ายที่อยู่ใหม่เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเช่าบ้าน แอนนี่บอกว่าพูดตรงๆก็ไปเป็นนักร้องแลกดริงก์นั่งคุยกับแขกผับใหญ่ๆเหมือนบ้านเรา ไปร้องเพลงที่มาเลเซียประเทศแถบเอเชีย ปีหนึ่งก็ไปนานที่มาเล เวลาไปทำงานเราต้องคอยย้ายร้านหนีตำรวจ จะเอารถสิบล้อบรรทุกกรงขังมาตามจับลากเข้ากรงเลย ตัวเองเกือบโดนละหนึ่งครั้งยังดีหนีทัน จากดาราที่กำลังดังมาเป็นนักร้องกลางคืนแลกดริงก์ อย่าถามว่าทำใจยังไงเพราะมันต้องทำ ถ้าตัวคนเดียวไม่กลัวเลย กินมาม่าทุกวันก็ได้แต่เรามีลูก ที่ให้เรียนอินเตอร์เพราะอยากให้ลูกได้เรียนดีที่สุดค่าเทอมปีละ สองแสน ก็ยอม เราต้องไปนั่งกับผู้ชายเหมือนของไทยแหละ แต่เราต้องใช้สมองเปลี่ยนเรื่องอื่นไปเป็นเพื่อนพี่น้อง เราต้องหลอกล่อไปเรื่อยๆ หนีบ้างอะไรบ้างเอาตัวรอดไป สิบ ปีที่อยู่กับคำโดนว่ามาตลอด เมื่อก่อนไม่มีไดเรกแต่จะตามว่าในคอมเมนต์ ล่าสุดเราเปิดเพจตั้งใจจะขายของทำมาหากิน ก็เริ่มตามเข้ามาว่าในพื้นที่เพจเรายอมรับมาเสมอเรื่องความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ที่ตัวเองจะทำโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ด้านมดดำได้เอ่ยปากขอโทษที่เป็นสัมภาษณ์เรื่องการไปทำงานเป็นเด็กนั่งดริงก์เมื่อครั้งก่อนณวันนั้นไปทำงานกลางคืน โดยอันนี้บอกต่ออีกว่าถึงวันนี้คนก็ยังเอาประเด็นนั้นตามมาว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี ไม่เหมาะที่จะเป็นแม่คนเป็นผู้หญิงไปเรื่อย ก็ยังใช้คำเก่าๆเมื่อสิบปีที่แล้วมาว่า แล้วก็เอาเรื่องที่ไปทำงานเอามาว่าเป็นคูณสองทวีคูณเข้ามาท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ขอบคุณครับ